สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุมทุกคนครับ ต้อนรับครับตอนพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวมืดอีสานอินดี้นะครับ นะครับ มาพอกับบ่าวมืดคือเก่าพี่น้องบรรยากาศทุ่งนาคือเก่า <laughs> นะครับ ทุ่งในทุ่งนากับบ่าวมืดคือเก่าพี่น้องนะครับ ผม อากาศก็บ่หนาวมื้อนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวว่ามันสิเก็บผักหอมป้อมพี่น้องนะครับ เก็บผักหอมป้อม มันงามโพดพี่น้องนะครับ เก็บผักหอมป้อมบ่าวมืดสิไล่ไปเลยนะครับ ให้มันถ้าหมดก็ให้มันหมดไปเลยเดี๋ยวจะกินใหม่เนาะครับเนาะพี่น้องมาผักหอมป้อมนี่ครับบ่าวมืดสิเก็บแบบนี้พี่น้องเก็บแบบนี้นะครับป้างามคักพี่น้องผักหอมพี่น้องมาเบิ่งนี่งามคักนะครับนะครับผักหอมเอาสิเก็บพอไปกินพี่น้องพี่น้องพอไปใส่นั่นแหละผักหอมอื้องามเก็บหลายกันมันสิเหี่ยวนะครับเนาะถ้ากินบ่หมดนะครับผักหอมป้อมนะครับผักหอมป้อมนะครับเราจะเก็บพอไปกินนะครับ พี่น้องครับนี่ครับเก็บหลายมันก็สิเหี่ยวนะครับเนาะพี่น้องเก็บหลายเราก็บ่ต้องแช่น้ำเราอยากยามใดเราก็มาเก็บเอาพี่น้องเพราะว่าบ้านก็บ่ได้ไกลจากนาปานใดเนาะครับเนาะอืมผักหอมเสียงอีกาอากอากอากพี่น้องมันสิกินหยังมันคือฮ้องนี่ครับนี่แล้วพี่น้องเอาเท่านี้แล้วครับมื้อนี้บ่ต้องเอาหลายดอกครับเนาะบ่โอ้ผักหอมป้อมงามๆเลยครับนะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่แต่ปุ๋ยขี้งัวนะครับเนาะพี่น้องใส่แต่ปุ๋ยคอกนี่ก็บรรยากาศข้างๆเถียงนาพี่น้องนะครับนะครับอาจมะกอกตกพี่น้องงามๆเดี๋ยวบ่าวสิไปเบิ่งเรดาร์ใส่นกก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะโอ้บ่าวเก็บผักนำผักสาระเนนะครับพี่น้องสาระเนเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งสระตัวพุ่นพี่น้องเอาสิไปย่าง เอาจิไปดักเบิ่งนกเนาะครับเนาะ บ่อตัวนี้มันจะมีผักก้านจองพี่น้อง มันจะมีผักก้านจอง เป็นบ่อสระเก่านะครับ แต่ว่าตอนนี้บ่าวมืดสิกำลังสิขุดให้มันลึกลงพี่น้องเนาะครับเนาะ นะครับ น้ำมันจังอยู่พี่น้องนะครับ น้ำมันบ่ค่อยอยู่นะครับผม เดี๋ยวย่างไปนำกันเลยครับพี่น้อง ทุ่งนายามเช้าๆครับ นี่ก็แปลงผัก ปลูกบ่หลายปลูกน้อยๆเนาะครับเนาะ พอกินพี่น้อง ผักเฮาก็ได้ ถ้าปลูกหลายน้ำก็บ่มีเนาะครับเนาะ น้ำ น้ำใดน้ำ นี่ก็เป็นบ่อผักก้านจองพี่น้อง บ่อผักก้านจองนะครับ ปีนี้ก็คิดว่าสิลอกใหม่พี่น้อง สิเฮ็ดบ่อใหม่ นี่ครับ บรรยากาศรอบนาพี่น้องนะครับ บ่มีข้าวแล้วก็เหี่ยวเนาะครับเนาะ ทุ่งนาก็สิเป็นแบบสีแห้งๆพี่น้อง สีแห้งๆ สีบ่สดชื่นเนาะครับเนาะ สีบ่เขียว <laughs> สีบ่เขียว หอมก็งามคักพี่น้อง มาเบิ่ง ป๊าดโธ่ ใบก็งาม พอดีกินแล้วพี่น้องนี่นะครับ ใหญ่ขนาดเลยทางนี้ โอ้ ต้นไม้ตกใส่ นี่พี่น้อง ใบงามคักครับ อืม ใบไม้ตกใส่ นี่พี่น้อง ผักเฮาก็งามอยู่พี่น้อง งาม เฮาอยากเฮาก็เก็บเอาเนาะครับเนาะ นี่ครับ เก็บไปกิน บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนากับบ่าวมืดคือเก่าพี่น้องนะครับ อยู่หม่องเก่านี่แหละครับเนาะ นะครับ อันนี้ก็เป็นร่มหมากกะทันพี่น้องนะครับ ข้างหลังก็ปลูกผัก ปลูกพอได้กินนะครับ บ่ได้ปลูกหลายดอกครับผม เพราะว่าน้ำเฮาบ่มีพี่น้องนะ ก็ต้องปลูกน้อยๆเอาเนาะครับเนาะ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง พาพี่น้องเก็บผักหอมป้อม แล้วก็เลาะชมบรรยากาศข้างๆเถียงนะครับ เบิ่งพืชผักสวนครัว ปลูกน้อยๆ ปลูกหลายบ่ได้พี่น้องนะครับผม น้ำเฮาบ่มีพี่น้อง <laughs> นะครับ สำหรับ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ